ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เพิ่มยอดให้คุณได้ครับ ขายคนต่างชาติได้ราคาสูงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกัน มีแค่หนึ่งเทคนิคนะ ง่ายมาก ๆ เลย เดิมทีอะผมพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย ผมใช้เทคนิคนี้ตอนนี้เราคล่องเลยภาษาไทย ถ้าเราให้คุณเทคนิคนี้คุณคิดดูสิ คุณจะคล่องภาษาอังกฤษแล้วคุณจะเพิ่มยอดให้กิจการคุณได้มากแค่ไหน เรามาฟังนะวันนี้มีคนเขียนเข้ามานะเขา happy มากเลยตรงนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับข้อแนะนำผมว่าน่าสนใจเลยนะครับ
เห็นไหมเราแชร์ไปเขาบอกน่าสนใจเลย แล้วเขาปัญหาอะไรครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณฟัง ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณอยากจะเพิ่มยอดขายเฮ้ยแต่ว่าภาษาอังกฤษมันมาทำไม่ได้อะผมจะเล่าให้คุณ story นะ ว่าเราอะเวลาเราพูดภาษาไทยไม่ได้ เราใช้เทคนิคอะไรแล้วเอามาปรับมาใช้เป็นภาษาไทย ตอนนี้เราชัดเลยนะ เรามาดูนะ คนนี้เขาเขียนเข้ามาแบบนี้นะ คุณมีปัญหาแบบนี้ไหมคุณฟังนะ
ป่าครับผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะครับผมจะอยากจะเรียนภาษาอังกฤษอะครับผมอยากแบบพัฒนาภาษาอังกฤษของผมให้ดีขึ้นอะป่าพอแบบมีแบบแนะนำไหมครับว่าแบบควรเริ่มจากยังไงคือตอนเนี้ยผมก็พยายามที่จะเปลี่ยนพวกโทรศัพท์มือถือเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าเรามาเฉลยนะเขาถามมาว่าปัญหาเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเขาลองเปลี่ยนมือถือเป็นภาษาอังกฤษ มันก็ไม่ work ดูหนังภาษาอังกฤษมันเร็วเกินไปมันไม่เข้าใจไปหาครูไม่รู้จะไปเรียนที่ไหน มี trick อะไรไหมมีหนึ่งเทคนิค อันนี้เอาไปใช้ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ใช้ได้นะ เรามาฟังกันเราจะเล่า story ให้คุณฟังนะ เห็นไหมภาษาไทยผมคล่องมากเลยตอนนี้เดิมที่อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้เลย ผมเกิดเมืองไทยก็จริงเรียนอินเดีย แล้วเรามาอยู่ออสเตรเลียแล้ว ยี่สิบ ปี ภาษาไทยเราก็ไม่คล่องเอ้ยเรายังอ่านภาษาไทยไม่คล่องเลย เขียนก็เขียนไม่ได้ แต่ว่าพูดได้ปิดการขายได้ ผมจะให้คุณเทคนิคหนึ่งนะ โอเค อันนี้คือปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนาครับ ตอนนั้นใช่ไหมมีคนให้ผมอ่ะมา train ที่เมืองไทยสอนเขาปิดการขาย แล้วตอนนั้นอ่ะเราคิดภาษาอังกฤษ เราพูดภาษาอังกฤษ แล้วเราก็กลัวว่าเฮ้ยเราจะทำได้เหรอ เป็นภาษาไทยเราจะทำได้เหรอเขาก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรทำได้อยู่แล้ว เราก็โอเคไม่เป็นไร แล้วเราก็ไปใช่ไหมแล้วเวลาเราสอนนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูเนี่ยเรา train คนเหล่านี้ เวลาเราไปใช่ไหมเราก็บอกเลยว่าเฮ้ยภาษาไทยเราเพี้ยนๆนะ ไม่ชัดไม่คล่องนะ เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เราจะมีบางคำพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยโอเคไหมเขาก็บอกโอเคไม่เป็นไร เวลาเราพูดใช่ป่ะมันก็ไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างเขาก็โอเคโอเคอ่ะไม่มีอะไร แต่ว่าเราไม่กลัวมากทำไมไหมเพราะว่าผมทำอย่างหนึ่ง แล้วผมอยากจะให้คุณเทคนิคนี้นะ อันนี้คือเทคนิคเลย ผมชอบมากเรื่องการขาย ผมชอบมากเรื่องการ train คน ผมชอบมากเรื่องการปรึกษา เราเอาสิ่งที่เรารักมากใช่ไหมเอามาผสมกับภาษาไทย ตอนนี้ภาษาไทยเราไม่คล่องแต่ตรงนี้เราเราชอบมากเราเอามาผสมกัน เวลาเราไป consult อ่ะมันเหมือนว่าเราทำสิ่งที่เราชอบมาก แล้วจิตใต้สำนึกเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้คุณทำได้ เราก็ฝึกไปครั้งหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยมันก็ work ว่ะคนก็เริ่มเข้าใจเราใช่ไหมเพราะเวลาคุณชอบอะไรมากที่สุดใช่ไหมแล้วคุณเอาไปทำอีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ค่อยเก่งอ่ะคนจะเห็นว่าไอ้คนนี้มันเก่งด้านนี้นะเขากำลังตั้งใจจริง ๆ ช่วยเราใช่ไหมเลยแบบนี้เวลาผมทำไปผมก็เริ่มเก่งขึ้น แล้วตอนนี้คนที่เขียนเข้ามาเมื่อกี้อ่ะเขา เก่งมากในด้านการตัดต่อวิดีโอใช่ไหมแล้วเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็บอกเขาว่าอะไรไหมคุณก็ลองเอาการตัดต่อวิดีโอค่ะใช่ไหมเอาไปตัดต่อวิดีโอภาษาอังกฤษสิ ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับเขาชอบมากนะการตัดต่อวิดีโอใช่ไหมมันเป็นทักษะการตัดต่อ ตอนนี้เวลาเขามาดูวิดีโอภาษาอังกฤษเขาจะเห็นคำเขาจะเอาคำเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยมันแปลว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราตัดต่อวิดีโอใช่ไหมเราจะดูคำแล้วเราจะดูความหมายของคำแล้วเราจะเอา B-roll เอาอะไรมาแล้วมันตัดต่อได้ อันนี้เป็นอะไรครับเขาเอาทักษะเขามีอยู่แล้วที่เขาชอบมาก เอามาฝึกภาษาอังกฤษ แล้วเวลาทำไปเรื่อยๆ สองสาม เดือนนะเขาจะเก่งเองใช่ไหมเลยที่เทคนิคที่ผมอยากจะให้คุณดู แล้ววันนี้ผมจะยกตัวอย่าง สิบ ตัวอย่างให้คุณนะ อันนี้เป็นเป็นแค่ตัวอย่างแรก เวลาคุณเอาอะไรที่คุณชอบมากนะสมมุตินะยกตัวอย่าง คุณมีคลินิกเสริมสวยก็แล้วกันใช่ไหมคุณชอบทำนั่นมาก แล้วก็คุณไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ลูกค้าฝรั่งเดินเข้ามา มีเยอะเลยนะที่เมืองไทยฝรั่งมาทำที่เมืองไทยเยอะมากเลย แต่ว่าคุณเก่งด้านนี้ เวลาคุณได้ลูกค้าฝรั่งมาแล้วใช่ไหมคุณให้เขาดูสิว่าคุณเก่งด้านไหน แล้วเวลาคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเป็นอ่ะไม่เป็นไร เวลาเขาเห็นวิธีคุณทำทุกอย่าง เวลาคุณได้ลูกค้าฝรั่งมาคนหนึ่งพูดผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไรปนไปปนมาเลยภาษาไทยภาษาอังกฤษปนไปปนมาทำไปหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง คุณจะเห็นเลยนะ ลูกค้าฝรั่งจะมาหาคุณเยอะ ตอนนี้ปิดการขายพรีเมียมก็จะเยอะใช่ไหมอันนี้นะเป็นการปรับ mindset ผมมีลูกค้าเยอะมากเลยที่บอกว่าเฮ้ยอยากทำแต่ว่ามันไม่คล่องภาษาอังกฤษไม่รู้จะปิดการขายพรีเมียมได้ไหมปิดได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างที่ สอง ตอนนี้ก็มาจำได้ไหมเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ด เราไปสอน ตอนนี้เราก็ train แล้วเราก็ปรับในใจว่าเฮ้ยมันก็ไม่ยากนะอะลองทำใหม่ ตอนนี้ผ่านมาปีหนึ่งใช่ไหมผมใช้เทคนิคเดิมเลย ผมชอบมากทำสัมมนาคุยกับคนปรึกษาคน ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองทำสัมมนาที่เมืองไทยหน่อยใช่ไหมอันนี้คือมิถุนาสองพันยี่สิบสอง นะห่างมาแล้วปีหนึ่งผมก็ทำสัมมนาใช่ไหมตอนนี้คุณคิดดูสิ ผมก็บอกทุกคนนะว่าสไลด์ทุกอย่างที่เรามีอ่ะจะเป็นภาษาอังกฤษหมด เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ผมถึงวันนี้ยังเขียนภาษาไทยไม่ค่อยคล่องเลยนะใช่ไหมเราจะเขียนภาษาอังกฤษ แต่เราจะพูดภาษาไทย ถ้าใครไม่เข้าใจคำพูดเราไม่เข้าใจภาษาเราก็ลองยกมือถามมาคุยไป เราทำอะไรครับ เราเอาสิ่งที่เราชอบมากการทำสัมมนาเอามา train เอามาฝึกเป็นภาษาไทย แล้วคนที่นั่งในห้องนั้นน่ะ คนไทยหมดเลยใช่ไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนนี้ตั้งใจสอนจริง ๆ เขาก็ถามคำถามไปถามคำถามมาเราก็ฝึกไปฝึกมา มันก็เริ่มคล่องขึ้นคล่องขึ้น เลยวันนี้ถ้าคุณมีกิจการยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณมีกิจการ consulting แบบพรีเมียมอ่ะแล้วคุณอยากจะเข้าบริษัทต่างชาติที่เมืองไทยอ่ะแล้วคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่เป็นไร คุณหาบริษัทหนึ่งมา คุณให้เขาดูสิว่าคุณเก่งด้านไหน แล้วเวลาพูดใช่ไหมผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาเห็นว่าไอ้คุณน่ะปิดการขายเก่ง มีผลลัพธ์การวางตัวคุณเก่งทำข้อเสนอเก่ง เขาจะดูออกว่าคุณน่ะช่วยเขาได้ แล้วเทคนิคนี้ใช่ไหมผมมีปิดการขาย Premium Sales Method นะ Position Offer Close อันนี้เป็น Framework เรา คุณเอา Framework นี้ไปใช้ใช่ไหมภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรก็ได้ใช้ได้หมดใช่ไหมเราก็เอาอันนี้มาใช้ที่ไทย คุณก็เอาอันนี้เอามาใช้ในกิจการคุณ ไปหาลูกค้ ที่เป็นต่างชาติอยู่ในเมืองไทยสิ คุณจะปิดการขายพรีเมียมได้เลย เห็นภาพไหม เวลาคนมาจากต่างประเทศ ถ้าคุณมีอุตสาหกรรมเป็นทัวร์ก็แล้วกัน คุณเป็นพรีเมียมทัวร์ต่างชาติมาเที่ยวที่นี่ใช่ไหมคุณก็ให้เขาดูสิทำอะไร ภาษาอังกฤษพูดไทยปนกับอังกฤษได้ไม่เป็นไรเขาเข้าใจหมด แต่ถ้าคุณใช้ framework ใช่ไหม position offer close มันจะทำให้คุยชัดขึ้น เฮ้ย เราต้องวางตัวยังไง แล้วถ้าบางทีคำมันไม่รู้ใช่ไหม ตอนนี้คุณชอบมากบางคำคุณไม่รู้ คุณก็ไปซื้อพจนานุกรรมมา ผมก็ไปซื้อมานะ อันนี้มันเขียนว่า English Thai Dictionary บางทีใครพูดภาษาไทยผมไม่เข้าใจใช่ไหม หรือว่าผมพูดภาษาอังกฤษเราคิดภาษาอังกฤษเราก็เปิดมา เฮ้ยคำนี้แปลว่านี้เราก็พูดใช่ไหมเหมือนตอนแรกเวลาผมใช้คำว่า skill อะเฮ้ยบางคนภาษาไทยเขาเรียกอะไร อ่า เป็นทักษะเราก็เปิดโอเคตรงนี้ เราชอบหนึ่งอย่าง แล้วเราเอาภาษาไทยอะมาปนด้วย เวลาเราชอบเราจะเหมือนว่ามีอารมณ์ขึ้นมาว่าอยากเรียนภาษาไทยให้เก่งขึ้น เหมือนกันกับคุณครับ เทคนิคที่ผมให้คุณนั้นหนึ่งเทคนิคนะ คุณเอาสิ่งที่คุณชอบมาปนกับภาษาอังกฤษแล้วทำไปเรื่อยๆ เห็นภาพไหมแล้วคุณก็จะเก่งขึ้น ผมจะยกตัวอย่างที่ สาม นะ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่ออสเตรเลีย แล้วผมก็ยังอยากจะช่วยคนที่เมืองไทยแล้วทำยังไงดี ผมก็มาเปิดซูมใช่ไหมแล้วซูมยังไงครับเขามีเป็นห้องเลยนะ คนไปที่นั่นน่ะทำเป็นห้องแล้วคนที่จัดสัมมนาเขาชวนผมพิเศษมาใช่ไหมเราเป็น guest ใช่ไหมเรามาผ่านซูมเดี๋ยวผมให้คุณดูเรามาผ่านซูมคุยกับเขาภาษาอังกฤษภาษาไทย เรามีSlideShare เป็นภาษาอังกฤษหมด แต่เราก็บอกนะว่าเฮ้ยภาษาไทยภาษาอังกฤษเราปนไปปนมาทุกคนโอเคไหมถ้าไม่มีใครเข้าใจก็ถามได้เขาก็โอเค แล้วทุกคนก็เข้าใจ เลยจากวันนี้ถ้าคุณจะขายสินค้าพรีเมียมด้วย คุณบอกว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษเราไม่เก่งคุณทำอะไร คุณเอาสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว กิจการคุณคุณรักมากใช่ไหมเหมือนสมมติยกตัวอย่างคุณมีสปากันแล้วกันนะเป็นพรีเมียมสปาใช่ไหมโอ้ยคนต่างชาติมาเมืองไทยเยอะมากเรื่องสปาแบบพรีเมียมคุณก็ไปสปาแบบพรีเมียมให้เขาดูขบวนการใช้ framework ที่ผมบอกเลย framework เราเรียกว่า Premium Sales Method ใช่ไหมคุณเอา framework นี้คุณเอาภาษาไทยปนไปภาษาอังกฤษไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็เริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น ตอนนี้เห็นภาพไหมผมก็ทำมาแล้วที่เมืองไทยนะทำมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วภาษาไทยเราก็คล่อง ยังไม่พอครับผมจะยกตัวอย่าง ผมก็เอาเทคนิคนี้เรามาทำสัมมนาอีกในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมเฮ้ยคนก็มา เรายังเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่เราพูดเราตอบโจทย์ได้ทุกคนเลยใช่ไหมแล้วคุณก็บอกเฮ้ยคนนี้เขามีความรู้ แล้วเขาช่วยเราได้ เพิ่มยอดขายเราได้ เลยที่ผมอยากจะบอกคุณอะเวลาคุณไปหาลูกค้าคุณอะแล้วคุณชอบอะไรจริง ๆ ใช่ไหมเวลาคุณไปเสนอเขาแก้ปัญหาเขาให้เขาดูว่าคุณสามารถทำข้อเสนอได้สุดยอดแล้วพูดได้ใช่ไหมว่าวิธีปิดการขายภาษาปิดการขายอะเขาจะเห็นว่าคุณอะช่วยเขาได้ เรื่องภาษามันไม่ได้มีปัญหาเลย และถ้าคุณอยากเรียนเทคนิคปิดการขายพรีเมียมใช่ไหมเราก็มีอบรม Premium Sales Method ใช่ไหม Position Offer Close เทคนิคนี้คุณเอาไปใช้กับที่เทคนิคผมบอกคุณนะคุณชอบอะไรหนึ่งอย่างเอามาปนกับภาษาอังกฤษเลย แล้วคุณดูสิยอดคุณจะเริ่มพุ่ง ผมทำมาใช่ไหมยกตัวอย่างที่ ห้า ผมก็ทำสัมมนาอีก ตอนนี้เดือนอะไร เดือนตุลาคม สอง ศูนย์สองสาม ผมก็มาทำไม่ยอมแพ้ เราก็เอาสิ่งที่เรารักอะเราชอบทำสัมมนามาก เราเอามาปนกับภาษาไทย ตอนนี้ภาษาไทยเราเริ่มคล่องแล้วทำมาละประมาณปีหนึ่งเห็นไหมหนึ่งเทคนิคเองนะ เราไม่ได้ไปเรียนกับครูอะไรเราไม่เราหนึ่งเทคนิคเอามาเลย เอามาสิ่งที่เรารักเราใช้กับภาษา แล้วคนที่ถามคำถามเรานู่นไปนู่นมา เราก็มีพจนานุกรรม เปิดมาเป็นภาษาอังกฤษ บางทีเราก็เฮ้ยคำนี้ไม่เข้าใจเราก็ไปดูคำนี้ไปดูคำนี้ไปดูคำนี้ เลยเทคนิคที่เมื่อกี้ผมให้คุณดูอ่ะคนที่ถามเราคำถามมา ผมก็บอกเขาเทคนิคนี้เลย เวลาคุณทำสิ่งที่คุณชอบ มันจะเหมือนว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมาก แล้วการเรียนใช่ไหมโอ้จะ happy มากจะสนุกมากใช่ไหมเวลาผมทำนี้เสร็จ ยกตัวอย่างที่ หก เลยนะ ผมมาทำคอนเทนต์ตอนนี้ที่เมืองไทย เริ่มมาละ สิบแปด เดือน ตอนนั้นอ่ะผมไม่กล้าคุยหน้ากล้องด้วย เพราะผมมีช่องต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษหมดที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะพูดยังไงกับกล้องเฮ้ยมันไม่แน่ใจเราก็กลัว ไม่เป็นไรผิดผิดถูกถูกเลยถ้าคุณดูคอนเทนต์ผมอ่ะผมจะใช้ไวท์บอร์ดจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยเดี๋ยวผมไล่คอนเทนต์ให้ดูเห็นไหมเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราพูดภาษาไทยไอ้คนมันก็ connect ว่าคนนี้พูดง่ายเข้าใจง่าย และเทคนิคที่ผมสอนคุณน่ะถ้าคุณไม่เก่งภาษาดีมากทำไมไหมเพราะภาษาที่คุณจะใช้อ่ะจะเป็นภาษาที่ง่ายแล้วทุกคนเข้าใจ เวลาผมมาคุยภาษาไทยใช่ไหมทำคอนเทนต์ผมคิดเป็นภาษาอังกฤษเขียนเป็นภาษาอังกฤษแต่เวลาเราพูดอ่ะเราพูดภาษาที่ง่ายๆ เพราะทุกคนเข้าใจ แต่คุณคิดดูสิถ้าเราเก่งมากภาษาไทยเราบางทีเราจะใช้ศัพท์สูงๆอ่ะแล้วมันมันเข้าใจยากมันไม่ดีสำหรับกิจการด้วย เห็นภาพไหมถ้าคุณเอานี่ไปใช้อ่ะยกตัวอย่างนะ สมมุติคุณขายประกันก็แล้วกัน โอ้ประกันนี่ใช้ได้มากเลยคุณขายอสังหาด้วยใช้ได้มากเลยใช่ไหมใครมาเขาก็คุณก็ให้คุณดู framework ที่ผมจะสอนอ่ะปิดการขาย คุณเอาสิ่งที่คุณรักใช่ไหมแล้วเอา framework เราใช้ แล้วคุณเอาปนกับภาษาอังกฤษไปด้วยเลย เทคนิคเดียวเอง สิ่งที่คุณรักอ่ะคุณเอา framework ไปใช้ เอามาปนกับภาษา อังกฤษ คุณก็จะเห็นว่ายอดคุณก็จะเพิ่มเพิ่มเลยยอดคุณก็จะเพิ่ม โอ้ยลูกลูกศิษย์ผมหมดเลยแบบนี้คุณไปเช็คดูสิ มีบางคนก็ทำได้สี่แสนแปดบางคนก็ทำได้แปดแสนบางคนก็ทำได้ล้านสองมีบางคนก็ทำได้ห้าล้าน แบบนี้เลย เลยถ้าวันนี้คุณคิดว่าเฮ้ยเราไม่แน่ใจว่าจะปิดการขายได้ มันเป็นเพราะภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่าจะปิดได้ไหมจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เป็นพรีมได้สิ คนแบบคุณอะทำมาตั้งเยอะแล้ว คุณดูผมสิ ไม่เคยมีคอนเทนต์เป็นภาษาไทย พูดภาษาไทยก็ไม่ชัดทำมาแล้วนะ สิบแปด เดือนนะ เต็มๆเลยนะคอนเทนต์ชัดแล้วตอนนี้ ยังไม่ perfect มากด้วยนะ เพราะว่าเรายังเขียนภาษาไทยไม่คล่อง ถ้าเขียนลายมือเหมือนเหมือนเด็ก สี่ห้า ขวบใช่ไหมเราก็ยังเราก็ยังฝึกๆอยู่อันนั้นเดี๋ยวค่อยทำ step ต่อไป แล้วบางทีเราพูดเราก็บางทีเราปนภาษาอังกฤษเข้ามาด้วย get ไหมเราจะพูดภาษาอังกฤษเข้ามาด้วยไง เพราะว่าบางทีเราเราคิดภาษาอังกฤษเรายังไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณเข้าใจเราไหมแค่นี้เอง คุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้ ยังไม่พอผมจะให้คุณดู หก เจ็ด แปด เลยนะ ที่เรายกตัวอย่าง หก เจ็ด แปด ตอนนี้ผมก็มีการทำ training บน Zoom ผมมีอบรมทุกสัปดาห์ ผมมีเป็น consulting ก็มี คุณเห็นภาพไหม ถ้าวันนี้คุณคิดในใจว่า เฮ้ย ภาษาเราไม่คล่องไม่รู้จะปิดการขายพรีเมียมได้ไหม ผมบอกคุณแล้วทำได้ ถ้าเราอะพูดภาษาไทยไม่ได้ แล้วเรามาที่เมืองไทยมาช่วยคนไทยพูดภาษาไทยได้ แล้วคนได้ผลลัพธ์ด้วยอะถ้าคุณรักกิจการคุณจริง ๆ แล้วคุณอยากจะเพิ่มยอดขายคุณจริง ๆ ใช้ framework เข้าไปเลยใช่ไหม Premium Sales Method ปนกับภาษาอังกฤษเข้าไปหนึ่งเทคนิคที่ผมบอกเอาสิ่งที่คุณรักอะเอานั่นอะมาขายวิธีถูกต้อง แล้วปนกับภาษาอังกฤษแค่เนี้ยเทคนิคเดียว คุณดูสิ คุณจะเก่งขึ้นมาก ภาษาอังกฤษคุณก็ได้ กิจการคุณก็โต ลูกค้าพรีเมียมก็มาหาคุณ แล้วคุณก็happy และมีเวลาส่วนตัวเยอะด้วย อันนี้ผมทำมาแชร์จากประสบการณ์นะวิดีโอแบบนี้คุณจะหาไม่ได้เลยนะ เราเอาเทคนิคที่เสียงในหัวคนนะว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษไม่ได้เราทำไม่ได้ แล้วมันทำให้คนไม่โตเร็วเนี่ยคุณคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช้เทคนิคนี้แล้ว แล้วคุณโตได้มากขึ้นน่ะคุณจะ happy ไหมคุณรออะไรอยู่ คุณเอากิจการคุณปิดการขายรวมภาษาอังกฤษ แล้วคุณดูสิกิจการจะโตแล้วคุณจะ happy มาก ผมขอให้คุณโชคดีมากๆเลยนะ แล้วถ้ามีอะไรก็ทักเข้ามาหาผมก็ได้ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ